คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ การได้แชมป์ว่ายากแล้ว แต่การรักษาแชมป์ยากยิ่งกว่า กาลิเลโกอลิซาเบธหลุยส์วิกตองแห่งกาวิตี้ฟอลไม่ได้กล่าว แต่ว่าการรักษาแชมป์นั้นมันจะง่ายขึ้นทันที เมื่อในกิลด์ของเรานั้นมีเหล่าอเวนเจอร์แห่ง One Punch Man อยู่นั่นเอง ใช่แล้วครับคุณผู้ชมในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นวันที่ศึกชิงชัยกิลด์นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับที่กิลหงิดของเราเนี่ยได้ทำการเจอกับกิลอินดี้ครั้งหนึ่งแล้ว เจอกับกิลอินดี้เนี่ยรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ มาดูนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะสามารถปกป้องแชมป์ไปได้หรือเปล่า และตอนนี้นะคุณผู้ชมเวลาก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ ก็คือเวลา 11 โมงในเกมของผมเนี่ยก็คือเวลา 9 โมงในชีวิตจริง และเมื่อถึงเวลา 9 โมงในชีวิตจริงปุ๊บเราก็จะสามารถเข้าสู่สนามต่อสู้ได้ ตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือเวลาไม่ถึง 1 นาทีแล้วนะฮะ เอาละแต่ก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมอย่าลืมเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย เอาละน่าจะเป็นเวลา 9 โมงพอดีแล้ว เดี๋ยวผมขอกด refresh สักรอบหนึ่งโอเคคุณผู้ชมเข้าได้แล้วครับไปเลยครับลุยเลยโอเคครับกดเข้าไปเลยยังสนามรบตอนนี้ครับก็รอกันเลยดีกว่ามาถึงผมขอเปิดฉากการโจมตีครั้งแรกเลยนะฮะเอาเลยครับทีมหลักของเราลุยทีมแรกเข้าไปเลย โอเคครับเริ่มมาปุ๊บปั๊บเอาแบบให้เขาเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยดีกว่า มาถึงก็ใช้ skill เลื่อนหินทำลายฟ้า พาเขาไปบนสวรรค์แล้วก็พาเขาตกลงมายันนรกอีกหนึ่งที <laughs> แล้วทำ damage เมื่อกี้ไม่เข้าเลยเลยวะเนี่ยตามมาด้วย combo ระเบิดปืนจักรกลจีนอสผมยิงเข้าไปกับพลังคลื่นเต่าโห21 ล้านคุณผู้ชมเกิน22 ล้านครับยุงก็แตกไปเลยครับแล้วแทงท็อปบัสเตอร์เขาไถเข้ามาครับ1,900,000 damage แล้วก็เพิ่มรอยกันแถวหน้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็จะทำงานเอาเจ้าหมาแฝดทะลวงทะลุสัตว์หน้าเข้าไปครับเต็มๆครับโดนเข้าไปครับถึงกันหน้าชาหน้าหักกันเลยทีเดียวแล้วก็ปาดไปที่คอเกียโรครับจู่โจมพริบตาแบบให้เขามองไม่ทันแล้วก็5 ล้าน damage ครับแตกไปถึง1ตัวโดนนอนเท้งเต้งไปเลยแล้วเขาก็กระโดดกระโจนเข้ามาครับที่แถวหลังผมเต็มครับ4,500,000 damage ครับแต่ว่ายังยืนสบายๆเอาละฮะแล้วมาเริ่มรอบที่2นะคุณผู้ชมคือรอบนี้เนี่ยทีมเขาไม่เหลือตัว damage แล้วฮะคือเจ้ายุงเขาเนี่ยได้ตายไปแล้วแล้วก็ทัตสึมากิร่าง2ครับใช้เลือดหินทลายฟ้าพาเขาไปสวรรค์อีกรอบนึงแล้วก็ตกลงมาครับเรากับตึก11ชั้นตกล่วงลงมาเมื่อตะกี้ขาแทบจะหักกันเลยทีเดียวแล้วก็ skill ต่อเนื่องครับระเบิดปืนจากกลครับกลประมาณ18เดซิเบลครับแล้วก็ยิงไป13ล้านคุณผู้ชมแตกไปถึง1ตัวไล่ตีไปอีก1ทีครับติดไม่ยอท้อไปโอเคแล้วก็ปิดฉากด้วยจู่โจมพริบตราของผมนั่นเองแล้วก็ตายไปเลยเรียบร้อยครับคุณผู้ชมจบอย่างรวดเร็วมากๆภายใน2 turn และแถมทีมผมเนี่ยยังเลือดเต็มแบบ 100% ทุกตัวเลยนะฮะโอเคครับจัดไปต่อเลยกับทีมนี้ครับคุณผู้ชมก็อยากจะสู้วันนี้เนี่ยกระเฮี้ยนก็หือลือมากๆนะครับอยากจะโดน damage อยากจะนอนเทงเต้งมากๆวันนี้แล้วมาถึงนะครับผมได้เริ่มก่อนด้วยก็จัดไปเลยครับทัตสึมากิลูกรักของพ่อพาเขาไปชมสวรรค์หน่อยดีกว่านะครับแล้วก็ระเบิดไปเต็มๆครับติดสนามพลังไปถึงกี่ตัว1 2 3 4 5 5 ตัวครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็ skill กลับคืนมาพลังขึ้นเต่าและยิง damage มาเต็มๆครับ20 ล้านคุณผู้ชมโอ้โหยุงเตกยุงถึงกับลงไปนอนเทงเต้งเลยคุณผู้ชมโอ้โหมันจริงๆมันมีไม่ย่อท้อนะแต่ว่ามันไม่ติดครับแล้วก็เขาก็ skill มาต่อกับเจ้าเกโรตัดเลือดมาแล้วก็โดน skill มาอีกหนึ่งทีโอ้โห skill มายับยับเลยฮะจังหวะนี้แต่ว่าแถวหน้าผมยังยืนไหวอยู่นะแล้วก็ขอระเบิดปืนจากกลก็คืนไปบ้างครับยกชิดจ้วงแทงและยิงทะแยงขึ้นไปครับเย็บยังไงครับ18 ล้าน damage เขาแตกไปถึง2ตัวแต่ว่าเป็นตัวแถวหลังเป็นตัวที่ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่แล้วก็แฝดทะลวงทะลุป่าแถวหน้าเข้าไปเหมือนเดิมครับคือ5,400,000 damage ครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็โดนยุงเขาไล่ตีมาครับติดไม่ยอทอยไปครับเจ้าหมาแล้วเขาก็โดนเผาตายไปครับพ่อหนุ่มดักชายตอนนี้เนี่ยเราจะต้องลุมเจ้ายุงเขาให้ตายก่อนนะตอนนี้เนี่ยยุงเราตายไปเสียเปรียบมากๆเลยโอเคครับเลือดหินทลายฟ้ารอบที่2คุณผู้ชมมาดูว่า damage เท่าไหร่ครับ3ตัวก็โดนไปแค่2ล้านเท่านั้นเองแต่ว่าเขาติดสนามพลังมาถึง2ตัวแล้วเขาก็ยิงคืนมาเหมือนเดิมครับสวนกลับคืนมาครับ13ล้านแต่ว่าทักซี่เมื่อกี้ผมยังไม่ตายโดนไล่ตีไปอีก1ทีครับเจ้าหมาแต่ว่าหมาผมก็ยังไม่ตายเหมือนกันแล้วหมาเขาก็ skill มาต่อโอ้โหเรียบร้อยเลยหรือเปล่ารอบนี้หมาผมเรียบร้อยแล้วครับงั้นก็ขอระเบิดปืนจักรกลเขาไปหน่อยละกันครับมาดูว่า damage ผมจะทำได้เท่าไหร่แล้วก็ยิงไป7ล้าน9ยุงเกือบตายแล้วก็โดน skill โอ้โหโดนระเบิดไปสนามพลังเมื่อกี้แต่ว่าไม่ตายแล้วเขาปาดมา3ล้าน9แล้วเราก็จรวดอัลลอยจับเขาทุ่มไป1ทีเขาติดกระดูกแตกสีแดงไปครับนี่ครับติดรับ damage ไปโอ้แล้วมาเริ่ม turn นี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีละผมว่าแล้วเราก็ ulti ไปเหมือนเดิมครับห่อเขากลับไปกินที่บ้านครับแล้วก็ดู damage เท่าไหร่ครับ2ล้าน7โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะแรงแล้วตอนนี้แล้วก็โดนเขาสวนมาเหมือนเดิมเป๊ะๆครับเฮ้ยยิงมา7ล้าน2แตกไป1ตัวโดนไล่ตีมาอีก1ทีครับแล้วก็ต่อต้าน damage ไม่ไหวครับแตกไปแล้วก็โดนระเบิดอีก1ที เรียบร้อยนอนเทงเท่งเลย นอนเทงเต้งสมพรปากจริงๆจริงๆอะถ้ายุงมันติดไม่ย่อท้อผมว่าผมสู้ได้เว้ยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยโดนจีนอสมาทีคืนล่วงเลยไม่ได้ทำอะไรเลยไงยุงผมนะฮะก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับกับคนต่อไปรู้สึกว่าเขาจะเล่นจีนอสอีกแล้วจีนอส combo กับเจ้าหมาแต่ว่าถ้าซื้อเมื่อกี้เขาล่วงไปแล้วคุณผู้ชมเอาเรามาลองสู้กับทีมนี้กันดูบ้างดีกว่านะฮะ ก็มาถึงครับเจ้าหมาเขาได้เปิดมาก่อนเลยแล้วก็ skill มันแถวหน้าให้ทีมผมรับ damage ไปเต็มๆเจ้ายุงเจ้ายุงผมยังไม่ตายครับโอเคครับแถวหน้าผมยังพอยืนได้อยู่แล้วเราก็เลื่อนหินทำลายฟ้าห่อเขากลับบ้านไปกินที่บ้านครับแล้วก็ damage ติดสนามพลังไปด้วย damage เท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทันแต่ติดสนามพลังไปที่แน่ๆ4ตัวแล้วก็จัดมาต่อกับระเบิดปืนจักรกล18ล้านเดซิเบลครับและยิงไปทีเดียวครับ15ล้าน damage เขาแตกไป1ตัวและเจ้าหมาน้อยกรอยใจก็ ulti เข้าไปครับ5ล้าน1แสน damage โอ้โหดักชายยังไม่ตายแล้วเขาก็ลาเซงโกเซโคคือมา damage 20ล้านแล้วยุงกูมันเป็นอะไรว่ามันมีติดมายอทอหรือเปล่ามันมีแต่ว่ามันไม่ติดมันเป็นอะไรของมันเนี่ยยุงในวันนี้แล้วก็ระเบิดปืนจักรกลเขาไปครับยังไงครับตายหรือเปล่าบอกแล้วต้องหมดทีมบอกได้คำเดียวว่าหมดทีมติดไม่ดับไม่ดิ้นไม่สิ้นมาชนอีกแต่ว่าหมาผมได้แฟดทะลวงทะลุใส่เขาต้องตายเท่านั้นครับต้องตายเท่านั้นเจ้าหมาแล้วหมาก็ตายโอ้เกือบไปแล้วคุณผู้ชมถ้าเขาได้สวนนี่มีหมี่เหลืองแน่ๆพิเศษ2ก้อนด้วยระหว่างนี้นะครับเรามาดูบ้านของเรากันบ้างดีกว่าแถวหน้าแตกไปถึง3แล้วแล้วก็มาถึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณอาบีจีเอ็นใช่ไหมกำลังกันอยู่นะฮะโอ้โหแล้วดูเขากัน <laughs> อีกฝั่งตีโหดเหมือนไปโกรธใครมาแล้วก็ข้างล่างแตกไปแล้วกำลังตีอาวันอยู่ใช่คุณอาวันโดนตีไปทั้งหมด2ครั้งโอเคครับแล้วก็ตอนนี้กำลังโดนตีทีมหลักอยู่แล้วก็ข้างบนใช่ไหมข้างบนก็แตกไปถึง2ฐานแล้วผมก็กำลังโดนตีอยู่นะอันนี้คือผมนะคุณผู้ชมนี่นะฮะพลังของผมที่ผมตั้งทีมไว้เนี่ยก็คือ18ล้านนั่นเองนี่ครับแล้วก็โดนตี2ครั้งเหมือนกันแล้วก็มาดูตรงทางสายกลางกันบ้างดีกว่าก็จะเป็นคุณกายหงิดนะฮะคุณกายหงิดเนี่ยยังอยู่ครบ3ทีมเลยก็ต้องครบดิเพราะว่าคุณอาร์บีจีเอ็นยังไม่แตก มาดูกันนะครับว่ากิลอินดีเนี่ยจะสามารถทำลายเหล่าอเวนเจอร์ของกิลหงิดได้หรือเปล่าเอาละนะคุณผู้ชมเหมือนทีมข้างล่างเนี่ยก็จะไม่มีคนสู้นะเดี๋ยวผมจะทำการจัดการทีมล่างเขาไปเลยละกัน18ล้านอย่างนั้นเหรอพลังก็พอๆกันเลยนี่แต่ว่าเลือดผมมีไม่เต็มนะ มาเลยฮะช่วงนี้กำลังห้าวๆอยู่เหมือนกันนะทีมผมแล้วก็โดนเขายกมาก่อนเลยครับยกลอยขึ้นมาครับแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาประมาณตึก18ชั้นแล้วก็4,700,000 damage โอ้โหติดสนามพลังไป6ตัวผมขอคืนไปบ้างครับเลือดหินทลายฟ้าผมนี่ขอยกขึ้นไปบนอวกาศแล้วตกลงมาเลยดีกว่าโอ้โห8,100,000 damage ครับแล้วก็ติดไป6ตัวเหมือนกันสนามพลังเอาละครับแล้วเขาก็ได้ยกชิดจ้วงแทงมาก่อนแล้วก็ยิง damage เข้ามาครับ16ล้านเอาละผมบอกเลยถ้าเขายิง16ล้านนี่ผมแรงกว่าแน่นอนขอขิงไว้ก่อนเลยมาดูนี่ระเบิดปืนจักรกลของจริง18ล้านเดซิเบลยิงเข้าไปเต็มๆหน้าแสกกลาง21ล้านครับแต่ว่าไม่ตายคือทัตสึมากิเขาอึดมากเลยนะเนี่ยขนาดไม่มีตัวดูดซับ damage นะฮะ อ้าวแล้วยุงผมหายไปไหนอีกแล้วโอ้โหแมตช์นี้มียุงเหมือนไม่มียุงเอาละเราดูจีนอสลองบ้างดีกว่าครับจีนอสของเรานี่น่าจะแรงกว่าของเขาแล้วก็ยิงเข้าไปครับ4 damage ไม่ใช่4 damage 4 target นะฮะนอนเท้งเต้งไปถึง2แล้วก็ไปต่อครับแฟตทะลงทะลุชุบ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 เปี้ยงเรียบร้อยครับแตกไปอีก1ตัวเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นขอตีธรรมดาก็พอ จื้อเฮ้ยไม่ตายเอาติดไม่ดับต่อโอเคครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเนี่ยเราก็ชนะมาได้โดยการเสียพลทหารไปถึง3ตัวโอเคครับก็จัดไปต่อแบบรัวๆเลยครับ16ล้าน damage ไม่ใช่16ล้าน damage พลัง16ล้านนะทีมนี้ผมก็จัด18ล้านทีมเดิมไปสู้เขาเลย ไปถ้าซื้อเมื่อกี้ลูกพ่อยกเขาลอยไปบนดาวอังคารหน่อยแล้วก็ทิ้งดิ่งเขาลงมาติดสนามพลังไป6ตัวเอ้ยสวยจัดๆแล้วเขาก็ปาดขึ้นมาอุ้ยมาเขาแรงเหมือนกันนะเนี่ย8ล้าน damage แล้วยุงผมคือยังไม่ตายเดี๋ยวถ้ามันตายเนี่ยจะบ่นรอบที่3แล้วนะเอาเราจะต้องทำการยิงยุงเขาให้ตายคุณผู้ชมดอกนี้ยิง ยุงไม่ตายไม่เป็นไรครับเรามีหมามาแฟดทะลวงทะลุต่อถือว่ายุงเขาเนี่ยค่อนข้างอึดพอสมควรนะเพราะว่ายุงเขาเลือดเต็มเลยนะคุณผู้ชมอ้าวแล้วผมลืมดูคอไม่พอใช้โอเคครับก็ยุงตีธรรมดาไปก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตัว damage ส่วนใหญ่เขาอยู่หน้าหมดเลยนะตัวแถวหลังเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหมาเฝ้าบ้านนะครับแล้วก็ตายุงเขาปาดมาครับแล้วก็โดนอ้าวยุงเขาก็ไม่มีคอใช้เหมือนกันเลยไม่มีคอใช้เหมือนฉันเลยอย่างนั้นเลยและยุงฉันแล้วไปก่อนแล้วกันแล้วไปสวรรค์ก่อนเลย โอเคครับเริ่ม turn ใหม่ก็ยกเขาไปเหมือนเดิมครับมาลุ้นให้ติดสนามพลังอย่างเดียวเท่านั้นติดสนามพลังถึง5ตัวสวยจัดๆแล้วก็ combo ต่อเนื่องปืนจักรกลไฟลนหน้าผากเข้าไปครับเต็มๆครับติดเผาไหม้ไปแล้ว damage ไป17ล้านโดนแค่5 target เท่านั้นแล้วเขาก็ไถมา2 step ถ้วนครับ1,800,000 damage แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราได้ตีมา1ทีมาถึงกับร้องเองเองแล้วก็แตกไปแล้วแล้วเขาก็หมัดฮุกอาชูร่าไม่ใช่อาชูร่าหมัดฮุกเฉยๆโอ้โหโดนไล่ตีมา1ทีครับคุณผู้ชมแล้วก็โดนยุงปาดแผบแผบถึงกับหนังถลอกกันเลยทีเดียวแล้วก็ติดไม่ดับไม่ดิ้นไปครับแล้วเขาก็ skill ลด HP ผมมาแล้วเราก็เลื่อนหินบินว่อนล่อนนภาไปครับพาไปยันบนฟ้าแล้วก็ล่วงลงมาทายาหม่อง20กล่องก็ไม่หายโดนเขาปาดมาคืนเหมือนเดิมครับเจ้ายุงไม่ใช่เจ้ายุงนี่เจ้าหมาโอ้ยงงไปหมดแล้วยุงหมากาไก่อะไรเต็มไปหมดแล้วก็ติดมายาท้อไปเอ้ยยังไม่ตายทีมผมยังได้ส่วนเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าจงเอานี่ไปกินซะระเบิดปืนจักรกลครั้งสุดท้ายของฉันพี่ยารวบรวมพลังและรวบรวมสมาธิแล้วยิงเข้าไป9ล้าน damage โอ้ยิงไม่เข้าเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าแตก ยุงเราไม่ทำงานเลยว่ะคุณผู้ชมยุงเขาเนี่ยตีเอาตีเอายุงเราเนี่ยโดนนิดหน่อยล่วงเอาละเดี๋ยวเราเอาทีมหลักของเรานะครับมายึดโรงงานวัสดุดีกว่าเพราะว่าผมไม่สามารถซื้อรอบตีได้เพิ่มและก็จะเอามายึดโรงงานวัสดุอันนี้ไว้โอเคครับเรากดท้าสู้กับเขาไปเลยแล้วเราก็กดข้ามไปเลยครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยไม่เหลือตัวอะไรแล้วโอเคครับคุณผู้ชมผมก็จะเอาทีมหลักผมนะครับในการเฝ้าโรงงานวัสดุไว้เลยนี่ฮะเฝ้าตรงนี้ไว้เลยและนี่ก็คือเวลาตอน 20:59 เหลือเวลาอีกไม่ถึง1นาทีนะฮะการต่อสู้ของสงครามกิลครั้งนี้ก็จะจบแล้วนี่ไงคุณผู้ชมการแข่งขันจบลงแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูผู้ชนะกันเลย อะไรกันเนี่ยยินดีด้วยกิลของท่านได้รองแชมป์เฮ้ยได้รองแชมป์ได้ยังไงวะน่ะเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูผลการแข่งขันกันหน่อยดีกว่า อ๋อนี่คุณผู้ชมสรุปแล้วนะครับเราก็ได้แชมป์นั่นแหละเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันจะบั๊กหรือเปล่าที่มันบอกว่าเราเนี่ยได้รองแชมป์แต่จริงๆแล้วกิลหงิดของเราเนี่ยก็ได้แชมป์นะฮะชนะไปด้วยสกอร์ 81,000 ต่อ 54,000 ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะชิลนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ากิลดีเนี่ยไม่สามารถตีตัวหลักๆหรือว่า top เซิร์ฟของเราเนี่ยลงได้เอาละนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยส่วนในคลิปนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ